สวัสดีครับ แม้ในปัจจุบันเราจะยังไม่สามารถรักษาโรคเอดส์ให้หายขาดได้ แต่การใช้ยาต้านไวรัสที่มีประสิทธิภาพก็จะช่วยยับยั้งเชื้อ HIV ไม่ให้มีการเพิ่มจำนวนเพื่อไปทำลายระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งหากมีการดูแลสุขภาพ และได้รับการรักษาด้วยยาต้านไวรัสในช่วงเวลาที่เหมาะสม ผู้มีเชื้อและผู้ป่วยโรคเอดส์ก็จะสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างเป็นปกติยาวนานขึ้น และไม่ป่วยเป็นโรคติดเชื้อฉวยโอกาสด้วยครับ
อันนี้ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาฟังผลเลือดกันใช่ไหมครับ รู้ผลเลือดกันทุกคนหรือยังครับ รู้ทุกคนแล้วเนาะนะครับ หลังจากรู้ผลเลือดแล้วเนี่ย มีคำถามอะไรบ้างไหมครับ
วันนี้มาฟังผลเลือดค่ะจะเริ่มกินยาต้านได้เลยไหมคะ
โอ้โห ถ้าทางพี่นี้ใจร้อนนะครับ <laughs> อยากกินยาต้านนะครับต้องทำความเข้าใจก่อนครับว่าการรักษาด้วยยาต้านไวรัสเนี่ยครับจะต้องมีความพร้อมนะครับ คุณหมอจะเริ่มให้กินยาต้านไวรัสเพื่อรักษานะครับ ก็ต่อเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นนะครับ
แล้วเมื่อไหร่ล่ะคะถึงจะเรียกว่าเหมาะสมอะค่ะ
อ๋อคำว่าเหมาะสมนะครับ ก็หมายความว่า คุณหมอตรวจพบว่าระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายของผู้ป่วยนะครับ ที่เรียกว่า CD4 นะครับ ต่ำกว่า 350 กับอีกประเด็นหนึ่งก็คือผู้ป่วยมีความพร้อมมีความเข้าใจนะครับ แล้วก็มีวินัยในการที่จะกินยานะครับคำว่ามีวินัยในการที่กินยาก็คือ จะต้องเข้าใจว่ายาต้านไวรัสเนี่ยอย่างน้อยมี 3 ตัวนะครับ จะต้องกินยาครบทุกตัวที่คุณหมอสั่งให้นะครับ แล้วก็ถูกต้อง ครบถ้วนตรงเวลาต่อเนื่องกันไปตลอดชีวิตนะครับ และที่สำคัญจะต้องปรับให้เข้ากับชีวิตประจำวันของแต่ละคนได้ครับ
คุณหมอคะ ถ้าเกิดกินยาต้านไวรัสไม่ตรงเวลาเนี่ยค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
การกินยาต้านไวรัสที่ไม่ตรงเวลามันก็คือการไม่มีวินัยในการกินยานะครับ การไม่มีวินัยในการกินยาก็จะส่งผลทำให้ ยาไม่สามารถที่จะไปกดจำนวนเชื้อไวรัส HIV ในร่างกายได้นะครับ เชื้อที่มันจะดื้อยาก็จะตามมานะครับ สุดท้ายก็จะเกิดการล้มเหลวในการรักษา ซึ่งคุณหมอจำเป็นที่จะต้องมีการเปลี่ยนยานะครับ ซึ่งยาที่เปลี่ยนมาเรียกว่าสูตรดื้อยานะครับ สูตรดื้อยาเนี่ยจะมีข้อเสียก็คือว่าจำนวนยาที่ต้องกินมันจะมากขึ้นนะครับ มีจำนวนมากขึ้น ผลข้างเคียงก็จะมากขึ้นตามจำนวนยาที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ กินยากขึ้นอีกนะครับ ค่าใช้จ่ายในการรักษาก็จะมากขึ้นทั้งในส่วนของค่าใช้จ่ายของผู้ป่วยเอง แล้วก็ค่าใช้จ่ายด้านยาที่จะต้องจ่ายนะครับ
คุณหมอคะดิฉันทำงานเป็นกะนะคะเวลาก็ไม่ค่อยแน่นอนอย่างนี้ถ้าเกิดว่ากินยาต้านไปแล้วเนี่ยจะมีปัญหาไหมคะ
อ๋อไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ ประเด็นนั้นนะครับ จริงๆแล้วยาต้านไวรัสเนี่ยเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแผนการรักษาหรือว่าเวลาในการกินยาได้นะครับ แต่หมอไม่อยากให้ เราเนี่ยไปปรับเปลี่ยนเองนะครับทางที่ดีเนี่ยถ้าเรามีการเปลี่ยนกะอะไรอย่างเงี้ยคืออยากจะเปลี่ยนเวลาในการกินยานะครับให้มาปรึกษาคุณหมอนะครับเพราะบางทีมันมีประเด็นหลายๆอย่างที่เราอาจจะไม่รู้ซึ่งคุณหมอจะตัดสินใจร่วมกับเราในการเปลี่ยนเวลาในการกินยาให้นะครับ
ผลการรักษาที่ดีทำให้เรามีสุขภาพที่ดี ดังนั้นเราจะต้องปฏิบัติตามแผนการรักษา และต้องมีวินัยที่ดีในการกินยาให้ถูกต้องครบถ้วน ตรงเวลา สม่ำเสมอ ตลอดไป และต้องมาพบแพทย์ตามนัดทุกครั้ง มาดูกันต่อนะครับว่าถ้าถึงเวลาต้องกินยาต้านไวรัสแล้ว จะมีผลอย่างไรบ้าง
คุณหมอคะถ้ากินยาต้านไวรัสแล้วจะเกิดอาการแพ้ยาได้ไหมคะ
ครับยาทุกอย่างนะครับมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับยาต้านไวรัสก็เหมือนกันนะครับยาต้านไวรัสก็เหมือนกัน ยาต้านไวรัสสามารถที่จะ มีอาการข้างเคียงหรือก็แพ้ได้นะครับ ซึ่งเกิดขึ้นไม่มากนะครับเกิดขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นและส่วนใหญ่ก็จะสามารถแก้ไขได้ด้วยนะครับในช่วง6เดือนแรกนะครับที่เริ่มกินยานะครับอาการข้างเคียงที่อาจจะพบได้บ่อยๆก็คืออาการคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องท้องเสียอะไรพวกนี้นะครับก็อันนี้จะพบได้บ่อยแต่ว่าเมื่อกินยาไปสักพักหนึ่งร่างกายจะทนต่อยาได้นะครับแล้วก็จะสามารถกินยาได้ต่อเนื่องนะครับแต่ว่ามีสิ่งที่จะต้องรู้ก็คือว่าถ้ามีอาการ ผื่นขึ้นนะครับร่วมกับมีไข้ต่ำๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่บอกว่าเราอาจจะมีการแพ้นะครับที่เป็นผื่นที่ผิวหนังนะครับอันนี้ต้องไปมาหาคุณหมอนะครับกลับมาหาคุณหมอหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะมีไข้ต่ำๆร่วมกับมีอาการเจ็บชายโครงด้านขวานะครับซึ่งเป็นสิ่งบอกว่าเราอาจจะมีภาวะตับอักเสบนะครับอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเราอาจจะมีภาวะ ชาปลายมือปลายเท้านะครับซึ่งอาการนี้จะต้องกลับมาพบคุณหมออาการนี้จะเห็นว่าเรารู้สึกมันรุนแรงนะแต่ว่ามันเกิดน้อยมากนะครับแล้วก็คุณหมอมีระบบที่จะติดตามนะครับ เพื่อที่ว่าใครเกิดอาการเหล่านี้จะต้องรักษานะครับซึ่งรักษาได้นะครับ
แล้วถ้ากินยาไปนานๆล่ะคะ
อ๋อถ้ากินยาไปนานๆจะมีอาการข้างเคียงอะไรบ้างใช่ไหมครับอาการข้างเคียง ตรงนี้เราดูกันที่6เดือนแล้วกันนะครับนะถ้าทานยาไป6เดือนแล้วเนี่ยอาจจะมีอาการข้างเคียงอย่างนี้นะก็คืออาจจะมีภาวะเลือดเป็นกรดนะครับภาวะไขมันในเลือดสูงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่พบได้บ่อยเลยก็คือภาวะไขมันย้ายที่นะครับภาวะไขมันย้ายที่จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปก็คือจะมีแก้มตอบนะครับแขนขาลีบเล็กลงนะครับซึ่งตรงนี้เป็นอาการข้างเคียงที่คุณหมอจะต้องมีการแก้ไขแล้วก็ปรับเปลี่ยนยานะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับจะติดตามเรานัดมาดูเรื่องเหล่านี้เรื่อยๆอยู่นะครับ
ค่ะคุณหมอคะหนูอยากถามหน่อยอะค่ะ เพื่อนหนูอะค่ะก็รู้สึกว่าก่อนก็กินยาต้านไวรัสเนี่ยค่ะรู้สึกว่าอาการของเขาเนี่ยจะดีดีอยู่อะค่ะ แล้วแต่พอเขากินยาต้านไวรัสรู้สึกว่าเหมือนกับอาการก็จะแย่ลงอะค่ะ
อ๋อนะครับอาการนี้ เกิดขึ้นได้นะครับเขาเรียกว่าภาวะภูมิคุ้มกันฟื้นตัวนะครับซึ่งคนที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นภาวะภูมิคุ้มกันฟื้นตัวเนี่ยครับก็คือเขาได้เริ่มยาต้านไวรัสในขณะที่ภูมิคุ้มกันเขาต่ำมากๆนะครับซึ่งการที่ภูมิคุ้มกันเขาต่ำมากๆเนี่ยเขาอาจจะมีโรคติดเชื้อฉวยโอกาสที่เป็นอยู่แต่ว่ามันอาจจะสงบอยู่นะครับแล้วตรวจไม่เจอนะครับ พอเริ่มไปยาไปแล้วปุ๊บเนี่ยภูมิคุ้มกันเมื่อกินยาไปแล้วภูมิคุ้มกันดีขึ้นใช่ไหมครับดีขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะครับมันก็จะไปตีกับเชื้อที่มีอยู่ในร่างกายซึ่งสงบอยู่ก็จะเกิดอาการกำเริบขึ้นมานะครับอาการเหล่านี้มักจะพบได้เมื่อกินยาไปแล้วช่วง3 เดือนแรกหรือว่าบางคนอาจจะขยายเป็นถึง1 ปีก็เป็นได้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราได้ตระหนักแล้วก็เราพยายามจะป้องกันด้วยการ อยากให้ผู้ป่วยเนี่ยเริ่มยาตั้งแต่เนิ่นๆนะครับไม่ต้องรอให้ภูมิคุ้มกันต่ำๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราพยายามจะคัดกรองนะครับคัดกรองว่าแต่ละคนที่จะกินยาเนี่ยมีโรคติดเชื้อฉวยโอกาสอะไรอยู่บ้างไหมนะครับถ้ามีอยู่เนี่ยจะต้องรักษาก่อนนะครับเมื่อรักษาแล้วค่อยเริ่มยาต้านไวรัสก็ได้ครับ
มีญาติญาติเขาแนะนำให้กินยาสมุนไพรควบคู่กันไปด้วยนะคะ ไม่ทราบจะกินได้หรือเปล่าคะ
อ๋อครับ คนทั่วไปจะเข้าใจว่ายาสมุนไพรเนี่ยดีไม่มีโทษอะไรเลยนะครับแต่จากการวิจัยเนี่ยเรามีข้อมูลว่าสมุนไพรหลายๆชนิดนะครับ มันไปลดประสิทธิภาพยาต้านไวรัสหากมีการใช้ร่วมกันนะครับแล้วก็หลายๆชนิดเนี่ยครับเขามีความเป็นพิษต่อตับแล้วก็ไตซึ่งเป็นอวัยวะที่สำคัญของร่างกายนะครับอาจจะทำให้ป่วยได้รับอันตรายได้นะครับหากมีการใช้ยาร่วมกับยาต้านไวรัสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหากอยากจะลองใช้จริงๆนะครับ ให้เอามาให้คุณหมอพิจารณาดูนะครับซึ่งเราก็จะศึกษาดูว่าไอ้สมุนไพรตัวเนี้ยมันมีผลกระทบกับระดับยาต้านมีผลกระทบต่อประสิทธิภาพของยาต้านหรือเปล่านะครับ
คุณหมอคะพอดีหนูกินยาไมเกรนอยู่ด้วยอะค่ะ ไม่ทราบว่ามีผลต่อยาต้านไวรัสไหมคะ
อ๋อนะครับดีมากเลยนะครับที่ถามคำถามนี้นะครับเป็นประเด็นที่น่าจะต้องรู้ก็คือ คนที่เป็นไมเกรนแล้วต้อง กินยารักษาไมเกรนนะครับร่วมกับกินยาต้านไวรัสนะครับมีประเด็นที่น่าสนใจก็คือมันจะมีประเด็นยาตีกันครับ มียารักษาไมเกรนตัวหนึ่งที่ชื่อคาเฟอร์กอตนะครับ จะตีกันกับยาต้านไวรัสแล้วส่งผลให้ ยาคาเฟอร์กอตนะครับมีความเป็นพิษต่อร่างกายนะครับต่อตัวผู้ป่วยนะครับนอกจากยาคาเฟอร์กอตแล้วนะครับก็ยังมียาอีกหลายๆตัวนะครับซึ่งมีปัญหาเรื่องยาตีกันนะครับสิ่งสำคัญผู้ป่วยที่กินยาเพื่อรักษาโรคประจำตัวอื่นๆหรือว่าสมุนไพรอะไรก็ตามนะครับควรจะแจ้งให้คุณหมอทราบนะครับเพื่อคุณหมอจะได้ วางแผนการรักษาได้ถูกต้องนะครับป้องกันปัญหายาตีกันนะครับ
สรุปว่าการรักษาด้วยยาต้านไวรัสอาจจะมีผลข้างเคียงเกิดขึ้นบ้าง แต่ว่าจะต้องมาวางแผนร่วมกันกับแพทย์ว่าจะดูแลรักษากันอย่างไร และอย่าลืม ห้ามผู้ป่วยกินยาอื่นๆ โดยไม่ปรึกษาแพทย์นะครับ
ที่เขาบอกว่ากินยาต้านไวรัสอะค่ะจะทำให้สุขภาพดีขึ้นจริงหรือเปล่าคะ
อ๋อจริงสิครับแน่นอนเลยนะครับการกินยาต้านไวรัสนะครับจะทำให้ไปกดจำนวนเชื้อ HIV ในร่างกายนะครับภูมิคุ้มกันดีขึ้นนะครับส่งผลให้ท้ายที่สุดแล้วสุขภาพก็จะดีขึ้นนะครับบางคนอาจจะมีปัญหาบ้างในเรื่องของการแพ้ยาหรือว่าบางคนอาจจะเจอภาวะภูมิคุ้มกันฟื้นตัวซึ่งนั่นเป็นปัญหาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับเรามีระบบที่จะติดตามว่าจะเกิดขึ้นกับใครแล้วก็จะสามารถแก้ไขได้นะครับท้ายที่สุดนะครับจะทำให้ผู้ป่วยมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นจริงๆนะครับ
ตกลงค่ะ ดิฉันคิดว่าดิฉันพร้อมแล้วค่ะ ที่จะกินยาต้าน และเข้าใจวิธีปฏิบัติตัวดีแล้วค่ะ
ดีมากเลยนะครับหัวใจของการรักษาด้วยยาต้านไวรัสคือผู้กินยาต้องมีส่วนร่วมในการวางแผนตัดสินใจในการกินยาอย่างเต็มใจนะครับถ้าอยากมีสุขภาพที่ดีมีชีวิตที่ยืนยาวต้องมีวินัยในการกินยาคือถูกต้องครบถ้วนตรงเวลาสม่ำเสมอไปตลอดชีวิตและที่สำคัญอย่าลืมมาพบคุณหมอทุกครั้งตามนัดนะครับ
และนี่ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับการรักษาด้วยยาต้านไวรัส ที่เราจะต้องสร้างความรู้ความเข้าใจ ให้ผู้กินยามีส่วนร่วมในการวางแผน การกินยาเพื่อการรักษาที่ถูกต้อง และเกิดประสิทธิภาพที่สุดนั่นเอง ขอย้ำนะครับ หัวใจของการรักษาด้วยยาต้านไวรัส ต้องมีวินัยในการกินยาก็คือ ถูกต้อง ครบถ้วน ตรงเวลา สม่ำเสมอ ตลอดไป ที่สำคัญเราควรเริ่มกินยาแต่เนิ่นๆ และรับการรักษาอย่างต่อเนื่อง เท่านี้ก็จะทำให้ร่างกายอยู่ในสภาพสมบูรณ์ และมีชีวิตต่อไปได้อีกนานเลยครับ สวัสดีครับ